FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดได้มาอยู่วัดปู่38เนาะค่ะมาตามต่อแนวทางของปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะที่พี่น้องที่รอคอยต่องวดเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ก็ติดตามทางช่องคองพารวยไว้เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่38เลยค่ะว่าสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะปู
เออสามตัวนี่นะ
ค่ะจังไดปูสูตรนี่เป็นสูตรเก่าที่ปูบอกเอามาปล่อยแม่นบ่ปูนี่สูตร
สูตรเก่าสูตรเก่าบ่ได้มาเสียดายแฮงเลยนี่
อ๋อ
มาออกมาบ่ได้มาเบิ่งแม่บ่เสียดายแฮงเลย
ออก โอ้
นี่มาอันเก่า
ปูว่าปล่อยสูตรเก่าผันออกซ้ำเนาะปูเนาะออกสามตัวตรงเลย
ออกคน
ปูเริ่มสูตรเก่า
โอ้นั่นแหละ
ว่ามันบ่เข้าแต่ได้ได้เข้าเทั้งล่างเทั้งบนเนาะสามตัว
บามันบางวดเดี๋ยวมันงอมาอีก
สองตัวล่าง ครับผม
อ๋อมันหลุดหวดหนึ่งวันปูก็เลยบ่เอามาเล่น
บ่เอามาให้เลย
เขาทั้งบนทั้งล่างซ้ำเนาะปู ทั้งสามตัว
เอาบัดงวดนี้
งวดนี้นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
เนี่ยงวดนี้ปู
มาตัวเก่านี่มาตัวเก่าอีก
ครับผม
ตั้งไว้นี่
อืม
อ่าปูตั้งไว้มีหาไอ้มีสี่มีหามีเจ็ด
หลักร้อยมันสี่กับห้า
ครับสี่กับหารักร้อยมาปูนี่
งวดนี่ร่องสี่โอ้ยร่องห้าสี่กับห้านี่งวดนี่หลักร้อยมัน
ค่ะ ลักลอยเนาะปูเนาะ
เออกูจับแล้วตัวนี้นี่สี่สามห้านี่
โอ้สี่สามหาเลย
เออนี่
สามตัวสี่สามห้า
นั่นบัดบัดนี้เอา
อันนี้เพิ่นให้ไปเขียนหมดขึ้น
บัดนี้เอาปูเขียนให้ไหมบัดนี้ จับไม้เขียนไม้ได้ปูเอา
ตัวเก่าหั่นแหละ
เอาตัวสีแดงบ่ปูให้เสียวสีน้ำเงินเอาปูเด็กเอา
ตัวเก่าตัว
ตัวเก่าบ่ปู
เออตัวเก่าเนี่ยแล้วมาตัวเก่าอยู่คือเก่าอยู่มันได้ตัวเก่าอยู่
อ้าวเอาตัวนั้นก็ได้ฉัน
เออนี่เอาตัวนี้ก็ได้เบิ่งเอานี่
อืม มันตัวเก่านะบ่
ตัวเก่ากันเด้อ
ค่ะ
มักมักเอาหาตัวเขียนไปให้เขาเจ้าเบิ่งน้ำพร้อมก็ได้อีก
เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้
หาตัวนี่
อืม
ปูเริ่มเปิดเบิ่งแล้ว
มักเจ็ดตัวก็เอาตัวนี้อีก
ค่ะ
อ่านี่เขียนไปเบิ่งให้เจ้าประกบเอา
หาโตวนี่มาจากโตวปูหาโตวนี่
หาตัวนี่สองตัวอยู่นี่มาสามนี่
อ๋อห้าตัวมาสองตัว
เออ นี่นี่มาสองตัว
แล้วก็ เจ็ดตัวมาสามตัว
เอาโยหันมาสองตัว
เออ
อ๋อค่ะ พี่น้องคือ จังใดก็ต้องมานะคะเนาะนี่ในหาตัวนี้จังใดก็มาอยู่แล้วค่ะ
เอา
หาตัวมาหาตัวมาสองตัว
พี่น้อง หาตัวมาสองตัวเจ็ดตัวมาสาม
ตาเจ็ด เจ็ดตัวมาสาม
ค่ะค่ะ เอาไปจับคู่เล่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
มาตัวเก่ามาคือตัวว่าหันละหมด
ครับผมอืม
ตัวเก่าเลย
ค่ะ
ว่าลืมเบิ่งมาโว้ <laughs> โอ้ยเสียดายว่าเบิ่งจักเจเลยบ้านผิด
ค่ะปู
มีหาตัวเดียวเอ้ามาเก่าคือบ่มีเก่าว่าซั่นถูก
ครับผม
ถูกแล้วบ่ถูกแล้วว่าซั่น
มักบนนี่มัก อันสามหานี่บอกปูเม็ดเดียวเลยบอก
เออเออมักเออเออมักสามหาหาสามเนี่ย
ตัวเดียวเลยบอกปู
ตัวเดียวเท่านี้
โอ้
นี่มักตัวนี้
บน
อืมตัวร่องมันหาหลักร้อยเลย
ค่ะ
ครับผม
ห้าสี่สามห้า
สี่สามห้า
ห้าสามห้าไม่สิก็ได้
โอ้หาสามหาเป็นสิเป็นหามเนาะปูเนาะ
เออ เออนี่แหละ
หาสามหาสี่สามหา
เออนี่เท่านี้แหละ
โอ้
อยู่นี่มาสามตัวอยู่คือเก่าแล้วกันมาคือเก่าแล้วมัน
ชุดล่างนี่เด้ปู
มันต้องเข้าแล้วนี่ก็มาแล้ว
ชุดล่างนี่ มีสามคู่นี่บ่ค่ะ
เออนี่ละ
ล่างมีสามหก
มีเท่านี้แหละ
สามเก้าสามแปด
เออ
อืมมักตัวใดแห้งมันปู
งวด
เออ
มักอันไหนแห้งว่องให้ได้เป็นยังค่ะ
นี่มักสาม สามหกสามเก้าเนี่ยมันก็ <laughs> ตัวเดียวกัน
โอ้โอ้หกกับเก้าตัว
สามหกก็เก้าตัว
ตัว
เดียวกัน
เดียวกัน
เดียวกันมันคือกันแล้ว
โอ้ก็เลยมักสามหกกับสามเก้าเนาะ
อ่าเพียงแต่
เออนั่นแล้วร่องมากกับสามแปดมันตัว
ปูเนาะ ค่ะ ลองสามแปด
ครับผม
มีเท่านั้นแหละ
มันมันมันดังแห้งมันสิมาออกวันนี้บ่ปูสามแปด
จักเดียว นี่เท่านั้นแหละนี่ต้องมันเข่าแล้วจะง้อมาอีกแล้วนี่สาม
อืม
ง้อมาสามตัวคือเก่าแล้วนี่
ครับผมโอเข้ามาสามตัวเหมือนเดิมนะปูเนาะ
ง้อมานี่แล้ว
เลขล่างนี่ปูเอาสูตรใหม่ให้สูตรเก่าปูเลขล่างนี่
ใช่ นี่นี่ร่างอันอันเก่าแล้วแต่ว่ามันถึงง้อมาแบบเก่าแล้วมันผิดแล้วที่เดียว
ปูใส่ อ๋อคันพิษแล้วนี่ถือโลดเนาะปูเนาะ
เบิ่งก่อน เออนั่นต้องถือคือเห็นบ่ว่าหันนี่มาเด้อ
ค่ะ
นี่ง้อมาง้อมาอีกมาเฮ็ดอีกบ่ได้ตัวเก่าอีกคือเก่าอยู่
ค่ะ
ครับสี่ห้าสาม
อยู่นี่มามาสามตัวอยู่
ห้าสี่ ครับผม
ค่ะปู
ง้อง้อขึ้นมาคือเก่าแล้วชุ่มหาสามสามหา
ค่ะ
ครับผมโอ้
ง้อมาอีกแล้ว
หาสามสามหาสิมางวดนี้แล้วปูเนาะเมื่อเบอร์หนึ่งคนเล่นหนักที่กันนี่ปู
นั่น <laughs> นั่นแล้วมันถึงว่ามานี่บัด
เล่นหนัก
สามหา
บัดนี้สิกลับขึ้นมางวดนี้เนาะปูเนาะ
อันนี้
อืม
หลักร้อยมันจำบ่ถือว่ามันมันถืออยู่หลักร้อยมัน
ครับแล้วพี่น้องผมจะเพิ่มให้นะฮะ
หลักร้อยมันมันเข้าสามสามหลักร้อย
ใส่ปูเอามาโซ่แม่ปูเอาสูตรมาโซ่แม่ปู
นี่มัน มันนี่หลักร้อยมัน
ใช่ค่ะปู
มันหักเข้าสามอยู่ฮะหลักร้อย
โอ้มันเขามันเขาโอ้มันเขา
มันจับบ่ถือว่าศูนย์ จับบ่ศูนย์
โอ้จับบ่ถือ
คือคือศูนย์หนึ่งสามนั่นมันร่องตัวน้อยก็มู
ค่ะ
นี่นี่มันมาสามบานนี้
งวดนี้เลยค่ะปู
งวดนี้สี่
สี่กับห้า
สี่ห้าร่องแปดอีกสามตัว
อ๋ออันใส่มาจับใส่นี่บอกเก้าสองนี่บอกปูสี่ห้า
เออนี่แหละ เนี่ยมันใช่อยู่มันมา มันก็มา มันก็เข้าหา
ค่ะ
อืมอยู่นี่ก็มีหา
มีสี่มีห้ามีเจ็ด
อ่า นั่นมีสี่เนี่ย ก็มีสี่กับหามีเท่านี้แหละอยู่นี่บ่มี
ครับผม
แปดบ่มีตัวนี้บ่มีคือโอ้มีคือเก่าอยู่ตัวร่อง
อืม
ครับมีคือเก่าปู
คือเก่า อ้า <laughs> ร่องคือเก่าอยู่
ครับผม
มาที่หาแปดคือเก่าอยู่โอ้ยอยู่นี่คือเก่าสามตัวก็กันบัด
ครับโอ้ มาสามตัวอีกคือเก่า
โอ้ สิ
โอ้
บ่ปู
ออกสามตัวอีกแม่นบ่ปู
ยสามตัวคือเก่าอยู่แล้วอยู่นี่นี่มีสี่มีหามีแปดคือเก่า
ค่ะ
นั่นนั่นมันเข้ากันอยู่
เข้ากันอยู่เนาะ
ครับผม
นั่นนั่นนี่นี่นี่สี่มีหามีแปด
คัน ค่ะ
มีสี่มีหามีแปดคือเก่านั่นนี่ นั่นมีสี่ไม่หามีแปดก็
ครับผม
เข้ากัน ทุกเข้ากัน
เข้ากันกับสูตรนี้เลยเนาะปูแสดงว่าส้นจักสูตรนี่ปู
โอ้ หลายปีเรื่องหลายเลย
ส้น สามหรือสี่สูตรปู
หลายเลย
คือล่มดีแทนพี่น้องทับไปกันนะเอาพี่น้องท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อเอาไปอ่าเช็คโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ปูประจับให้ล่างก็มีสามหกสามเก้าสามแปดพี่น้อง
ไม่ถือมาถือสูตรนี่เลย
ครับผม
สูตรสูตรหยังนี่ปูสูตรหยังนี่ค่ะ
บัดปีอันนี้ก็ได้บัดปีเด็ด
โอ้สุดนี้เบิดปีมาปู
เออเออเออผ่านมานี่ตั้งไม่อีกเด็ดมือตั้งไม่มาถืออยู่คือเก่า
โอ้เมื่อกี้ปูขึ้นไปตั้งไม่ก็ก็มากเขามากคือเก่ามาปู
นี่ นี่เด้อนี่ปีปีหกหาหกหานี่ต่อมา
ครับผม
ค่ะ
หกสี่หกห้านี่ต่ออยู่เลยเด้มันถือว่าปีละชุดนี่
ครับ
นี่เด้อนี่
อืม
นี่มาเขามีสามมีสี่มีหาคือเก่าถือแล้วนี่ถือแล้วบัด
อืม ครับผม
ถือแล้วนี่สามมีสี่มีหาคือเก่า
มีสามมีสี่มีห้าอ๋อ
มีสามมีสี่มีห้าก็มาคือเก่าแล้วว่า
นี่คือเก่าเลย นั่น
ถึกแล้วบ่ค่ะปู
นี่ถือแล้วมึงมัน
อืมถึกแล้วเนาะ
นี่แหละมีขนาด
เอานี่ครับผู้ชม
บ่เปลี่ยนดอกปันเลยคือเก่าเลยบ่บ่เปลี่ยนเด้อ
โอ้บันนี้บ่เปลี่ยน มามา
มาแล้วแล้ว
ครับผม
มาแล้วแล้วนี่
โอ้แล้วแล้วคือเอาตัวนี้เลยเนาะปูเนาะ
เข้ากันเบิดแล้ว คือสูตรตัวนี้มันเบิดปีเด่น
โอ้สูตรนี้เขาเบิดปีเหรอปู
ปี นี่สูตรมัน
ค่ะ
สูตรเครื่องๆนี่เขียนไว้บ่ทิ่มจักเที่ยต่อมาอีกนี่ได้ตัวนี้บัดนี้
ค่ะ
ครับผม
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีอะไรเห็นบ่หันนี่
ครับผม
นั่นนี่แหละมีทั้งแปดพร้อมเดียวเห็นบ่หัน
อืม
นั่นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามน่ะเห็นบ่หันศูนย์แปด
ค่ะ
นั่นก็สาม
สามอีกนั่นเห็นบ่หัน
ครับมีมีโอ้ มีหมด
สูตรนี้เขาฮอดสามตัวเนาะปูเนาะ
อืมอืมอืมนี่เห็นบ่หันเห็นบ่หันมันบอกมานี่เขาลักทิพย์มันเป็นลักทิพย์ออกมากันก็ออกเห็นบ่หัน
ค่ะ
งวดนี้งวดนี้มีมีสาม
โอ้ยนี่ โอ้ถือ
อ่า มีสามมีห้าเนาะปูเนาะ
เขา ถือแล้วแล้วเลขถือแล้ว
ครับผมโอ้งวดนี้ถือแล้วเนาะปูนี่
โอ้ยถือแล้วบัตรถือแล้วบัตร
ครับผม
ถือแล้วว่าซั่น
โอ้ยมันหลายปีที่ถือหลายปีที่
อืมหลายปีแล้วเนาะปูเนาะ
ครับ อ่า ปูเพิ่นบอกว่ายืนยันว่า
โอ้ยสูตรสูตร
อ่าถือแล้วครับงวดนี้เข้ามาแล้วเข้าอีกครับพี่น้อง
สูตรนี้สูตรหลาย เออสูตรนี้ได้
ค่ะ
หลายปีแล้ว
ครับผม
นี่นี่ นี่งวดนี้งวดว่าหัน
ครับผม
ทั้งสามทั้งศูนย์ทั้งแปดเห็นบ้าน
อืม
นี่งวดนี้ทั้งทั้งหาทั้งทีทั้งอืมเอาใส่กันเลยนี่มีหามีทีมีสามอีก อยู่นี่
ครับผม
ถือ
อ่าที่ปูที่ปูเขียนให้ก็มี
ถืออีกแล้วไป โอ้ยถือแล้ว
อ่ามีสี่สามห้า ห้าสามห้าเนาะปูเนาะอ่าสามห้าห้าสามนะครับมาแท้
ปีที่สองที่สามเขามาอีกเลยเนี่ยสูตรนี้
ครับผม
อืม
นี่สูตรนี้ถืออีกแล้วนี่
อืม
นี่ ที่สองที่สามเขามาอีกแล้ว
ค่ะ
ครับผม
งวดนั้นปีปีนั่นนะปีห้าหกหกสองหกสามบุญมันออกสองแปดหกอหย่างบุญนั่นลืมใช่นี่แหละถือมากคือเก่า
ครับผม โอ
แต่พุ่นละมานี่มาอีกเลยถืออีกเลย
้ ครับผม
นี่อะไรมีทุนนี่พักข้อมูล
ครับผมโอ้
คักแล้วมัน
นอนเลย
คักคักนี่
ว่าปู สูตรนี้คักกว่าหมู่
มาแห้งกว่าหมูเนาะปูเนาะ
นี่แหละมีสุดนี่แหละ
ครับผม
ตัวเดียวไหมปู
ค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เน้นแท้
พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางของปู่38เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะปู่ก็ให้แนวทางแล้วนะคะ งวดวันที่ 17กุมภาพันธ์2564เนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็เป็นผู้ให้แนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ。